สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ G U ค่ะ ในกราฟวันศุกร์นะคะสำหรับ G U ค่ะ แท่ง day เมื่อวานต้องบอกว่าหูมีแรง buy ขึ้นมานะคะ เนื่องจากไปเจอ area แนวรับนะคะ แท่งนี้จบแท่งเขียวเต็มแท่งค่ะ แต่ว่ามาเจอโซนต้านตรงนี้นะ อาจจะมีย่อค่ะ วันนี้ถ้าจะเล่นหน้า buy ให้ไป buy ที่แนวรับจ้ะไปดู เอช หนึ่ง ค่ะ ขอไปดู เอช สี่ นิดนึงนะ โอเค ทราบเรียบร้อยค่ะ ดู เอช หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้คือต้านค่ะนะคะ ในส่วนของโซนนี้คือโซนต้านเลยนะคะ ชุดนี้คือต้านไหมคะโค้ชแพมใช่ค่ะ ชุดนี้คือต้านชุดหนึ่งนะคะอ่า ราคาเมื่อวานนี่แหละ นี่คือต้านชุดหนึ่ง และก็นี่คือต้านชุดสองนะคะ แต่วันนี้เราจะเล่น buy ขีดเพื่ออะไรขีดเพื่อให้รู้นะคะ ถ้าจะเล่น buy ให้ไปรอ buy ที่นี่จ้ะนะคะ ให้ไปรอ buy ที่นี่ กราฟอาจจะจะมีย่อ ปกติคือธรรมชาติของกราฟต้องแบบนะคะย่อมาก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนะ แต่ถ้าขึ้นไปก่อนนะอาจจะมุดลงมานะคะอ่าโอเค นี่คือต้านของเขาค่ะนะคะ ถ้าเราจะ buy ให้มารอ buy ที่แนวรับ ต้องบอกว่าเมื่อวานมีข่าวใช่ไหม มีข่าวของ อี ยู อาร์ ทำให้เงินของมีข่าวของยูโรนะคะ แล้วก็ทำให้เงินของอังกฤษหรือว่า จี บี พี ซึ่งอยู่ในกลุ่มของโซนยูโรเนี่ยนะคะวิ่งตามด้วยนะคะอ่ะก็ขึ้นมาเลยขึ้นทั้งวันทะลุต้านได้ก็ทะลุต่อเลยนะคะ แล้วก็ยืนเหนือต้านนะคะ วันนี้นะคะก็แพมมองว่านะคะน่าจะมีย่อมาค่ะ รอ buy ที่แนวรับแล้วกันนะคะสำหรับ G U ค่ะนะคะสำหรับจุดจุดย่อก็จะเป็นจุดด้านบนนะวันนี้ก็แพมเชียร์หน้า buy รอ buy ค่ะนะคะสำหรับจุดข้างล่างไม่น่ามาแล้วเนาะเอาออกค่ะ นี่คือแผนการเทรดของคู่ G U สำหรับวันนี้นะคะในวันศุกร์ค่ะนะคะยังไงก็ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามนะคะช่องเพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง YouTube และก็ช่อง TikTok TikTok นะคะขอบพระคุณทุกๆช่องทางค่ะ ขอทุกท่านนะคะนำแผนการเทรดนี้นะคะไปใช้นะคะวางแผนแล้วก็หาจุดเข้าทำกำไรนะคะเพื่อตัดสินใจในการเข้าทำกำไรค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตาม ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใส สวัสดีค่ะ